xin nổi, xin nhay sang ngoài sang ngoài sang ngoài à nào mới ngoài sang ngoài sáng xe nào mới sáng sang sáng khẩu sáng ngoài sáng ngoài sáng, nói. sáng, nói. sáng, nói. sáng nói cái, miếng, cái, cái, máy, cái, cái chân bằng nổi màu sặc bằng đi. Dạ bằng con xì, <laughs> <laughs> <đẹp. Mặt> <laughs> <Mặt đẹp. cười> ลูกก่อยมาสูงกักเต้เท่น้ำโล่งหินอ่านเดินปสีหงหูเนาะซอยก็ตําแการเดินหาเหรเอินหางอ่เอนี่ยเพื่อแ่นี่ไปจูดเปค่นก็เอินหันรังรูรังดูถ่งยเต้าะ เขาไม่ได้ไทยจะขว้างหรไทยบางไฟจะขว้างให้ย่างมัดต่ำกองอะไอย่างีตามมาบางไฟองไฟว่ไปตามรับางนอดุนือลาดุนุ่นอะคุณนะเสียทีมงานเป็นอะไ หคว่เอาไว้ยัดที่ข้ากลเลยวิมี่หารก็บังเห็นไหมซื่อมันดีมีบังดนีมาเขาน้าท้นเขาม่ดึงนะเขาแบบเสียงนียาหันคว่ทั้งหลายนั่นเนาะนางะ อันนี้พวกปลอมแล้วนี่ขันจีลางยูนยูไม่ใช่ปลอมต่างตราคาได้หล่าคนนันเหรอลกซิทุกห้าง็ถูต่เล็บไปละถูกเท่าไหร่ล่ะซื้อยังหล่าคนนั้นเหรอก้กับหลานเปิดแล้วข้นียวหงันสองพันเนี่ยังที่คือพอมีเงินไหนเนาะแต่นนาะคือยังเป็นไอเป็นไปเรียลลอยแห้วเนาะตะุ้นหอ่เปิดทไหนเปิด คำสิงคำสิงครับคุณยังรวยอยู่กนบ่หลยแล้วครับ่นเอาไปหลังนนยหนยยังรวยรวยยังสกคนคำสิงกยังเนเอเไ่องไปัน่ไปันหอนแล้เราล้ยางมัแล้วมดเแต่ไหนยางไปหมดแ่วดิ้งหนีลงมาหนีแล้วกหแล้วหายทราบนะหาบ่มุมเขาเจ้าเรียนกันมันก็ได้เปิดไล่ที่นะครับหน่อยหนึง เปลี S <S ่ยนไหมเปล่นผเดทีาบังอ๋อมือวัดนกเมันหาของหเลยหรอแสดบ้างมือวัดกอยุ่นย่นู่วยผ้านใช้ยุ่ก็มวดักอย่นเ่งไปกับหลนเตียบ้างในรจะจุดก้อนหมูกับหลานเตี๋ยบ้างใน้าจะในจุดก้อนหมู